ตั้งใจปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญา และเครื่องจิตเป็นที่ตั้งของสมาธิและปัญญาต่อไปคุกเข่าขึ้น ตอนที่จะเหมาะมากการเขารับรู้สิ่งที่ทุกคนเข้าใจกันและที่ต่อไป
Ukāsa kāruññaṃ katvā tisaraṇena saha sīlaṃ sīlāni dema me bhante. Ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Tatiyampi bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi.
จงตั้งใจนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระบรมศาสดา เป็นเจ้าของพระศาสนา ว่าไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Yamahaṃ vadāmi taṃ vadeti. ลำดับต่อจากนี้ไป จงตั้งจิตอธิษฐานใจระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณของพระธรรม ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่เคารพนับถือ รับไตรสรณคมน์เป็นลำดับไป Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
การนำไปทานเนรการได้สมาทานที่ Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อารัมมจริยาน เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พระมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาน เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัจจปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโอทนาน เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะจะคีตาวาทิตาวิสุกาพัฒนาน เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัตติตะ
นัตตทิตะ
วาทิตะ
วาทิตะ
วิสุทธทัศนา
วิสุทธพัฒนา
เว
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลากันทะวิเลปนะธารณะมันดานาวิภูสนทานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลา
มาลา
คันธวิเล
คันธวิเล
ปานะ
ปานะ
ธารณะ
ธารณะ
มันดนะ
มันดนะ
วิภูตนะ
วิภูทัสสานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาเสนะมหาเสนัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจา
อุจจา
เสนะ
เสนะ
มหาเสนา
มหาเสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชาตะรูปะระยตาปฏิกานัง เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชาตุ
ชาตะ
ปะละชตะ
ปะละชตะ
ปฏิฆานา
ปฏิฆานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปะทานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิสัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ วันทามิภันเตสัพพังอัปราทังขมัตเมภันเตมะยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาสามินากตังปุญญังมายุตาสังสาธุสาธุอนุโมทิตา
พ่อแม่ มาประเคนบาตร
เคนบาตร เคนบาตร กราบพ่อแม่
นี่นะ
Okāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu. Okāsa kāruññaṃ katvā nissayaṃ khemaṃ me bhante. Ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Upajjhāyo me bhante hotu. Upajjhāyo me bhante hotu. Upajjhāyo me bhante hotu.
Paṭirūpaṃ.
Okāsa appaṭicchāmi.
Upāyikaṃ.
Appaṭicchāmi. Appaṭicchāmi.
Āsāni me apādehi.
Appaṭicchāmi. Accattakkhedāni thero mayhaṃ bālo ahampi therassa bālo therassa bālo. Accattakkhedāni thero mayhaṃ bālo ahampi therassa bālo. Accattakkhedāni thero mayhaṃ bālo ahampi therassa bālo. Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.
จะได้ทำพอนิสัยขออยู่ด้วยก็เราเป็นอุปัชฌาย์ อุปัชฌายะแปลว่าผู้เพ่งโดยตระหนักผู้เพ่งพินิจพิจารณาดูความสมควรและไม่สมควรโดยหน้าที่ก็คือเป็นผู้รับรองเธอนำเข้าสู่หมู่สงฆ์ ก็ได้กล่าวคำรับเป็นภาระธุระของกันและกันมีคำว่าอัตถะปะเจธานิเสียโลเป็นต้นแปลว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็เป็นภาระของพระเถระคือต่างฝ่ายต่างเอาภาระธุระของกันและกันมีน้ำจิตสนิทสนมต่อกันประดุจบิดาบุตรฉะนั้นในโอกาสของพระสงฆ์จะทำอุปสมบทกรรมยกเธอขึ้นเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ในการสวดกรรมวาจาต้องสวดเป็นภาษามคธเพราะฉะนั้นแต่สติเธอมีนามตามภาษามคธว่านาโค
อามะ
เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่ากินนาโมติเธอคืออะไรเธอตอบว่าอหังภันเตนาโคนามะ
อามะ
ข้าพเจ้าชื่อว่านาคะ
อามะ
ส่วนอุปัชฌายะคือฉันมีนามฉายาวาติโส
อามะ
เมื่อพระกรรมวาจาจารย์สวดถามว่าโคนาโมเตอุปัชฌายโยอุปัชฌายะของเธอคืออะไรเธอตอบว่าอุปัชฌายโยเมภันเตยสมาติสัตเถโรนามะ
อามะ
อุปัชฌายะของข้าพเจ้าชื่อว่าติสเถระ
อามะ
ต่อไปนี้จะได้ออกบาตรไตรจีวรด้วยเธอรู้จักว่านิพพานนิพพานคติที่ภาคอุตราสงฆ์นี้พระ อันตรวัตถุเธอจะไม่ใช่ในจิตอธิษฐานต่อไป ว่าธรรมังวจังกามะเวตโพจังกามะเวตวะปัจจิวรัง อาติปิตพันติจังสัมปทายาปุริมะปิจังภควาตาพุตัง ตันทานิเวลาเตปัจจายเอนะ สตาตถาติกเนนาอนุกาสัพพังโหติสันเตสักกัจจังโทสัพพัง
อามะ
อยันเตวัตโต ยังสังฆาติ สังฆติอาตายังอุตราสังโฆ
โยมโยม
อุตราสงฆ์ยังอันตรวาสโก
โยม โยม โยมผู้ชาย
ชัจจะภูมิโอกาเสติไทย
ผู้ชายอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุขานุเมหันเตสังโฆ นาโค อายะตะโตติตาอุปสัมปทาเปโต ยะติ สังฆปัตตะลัง อาหังอาคังอนุสาสยัง
เราปกติก็ต้องยืนตรงนั้น
สุนาเสนาคายันเตสัจกาโลภูตกาโล ยังจาตังตังสัจจามิสันตังอติติวัตพังอสันตังนาทีติวัตพังมาโคปิถาสิมาโคมังอุโหสิเอวันตังพุทธิสันติสันติเต เอวรูปาอาภาธาพุทธัง
นัตติภันเต
อันโท
นัตติภันเต
กิลาโส
นัตติภันเต
กิลาโส
นัตติภันเต
อัปมาโล
นัตติภันเต
มนุโสสิ
อามะภันเต
ปุริโสสิ
อามะภันเต
ปุจิโสสิ
อามะภันเต
อนาโนสิ
อามะภันเต
นาสิราชปโต
อามะภันเต
อนุญจาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะภันเต
ปริปุณวีสติวโสสิ
อามะภันเต
ปริปุณันเตปัจจจีวรัง
อามะภันเต
กินนาโมสิ
อหังภันเตนาโคนามะ
โกนาโมเตอุปชายโย
อุปชายโยเม
ภันเต
ภันเต
อายสมา
อยัสมา
ติสเตโรนามะ
ติสสะเถโรนามะ
ติสเตโรนามะ
ติสสะเถโรนามะ
ติส
ติสสะเถโรนามะ
นาโคอาคัจจยะอาคัจจย
เข้ามา จับ
ค่อยๆนั่งค่อยๆนั่งครับเดี๋ยวสบาย
สังฆังมันเต
สังฆังภันเต
อุปสัมปทาน
อุปสัมปทัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อุปตุมัง
อุลุปตุมัง
พันเต
ภันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
ปาทายะ
อุปาทายะ
ทุติยัมปิพันเต
ทุติยัมปิภันเต
สังฆัง
สังฆัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อุลุปตุมังพันเต
อุลุปตุมังภันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
ปาทายะ
อุปาทายะ
ตาติยัมปิพันเต
ตติยัมปิภันเต
สังฆัง
สังฆัง
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อุลุปตุมังพันเต
อุลุปตุมังภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
ปาทายะ
อุปาทายะ
Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ nāgaṃ antarāyike dhamme bhuñjeyyaṃ. Ahaṃ bhante, ahaṃ bhante, ahaṃ nāgaṃ antarāyike dhamme bhuñjeyyaṃ. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ antarāyike dhamme bhuñjeyyaṃ. Suṇāsena ghāyante saccakālo bhūtakālo, yaṃ jātaṃ taṃ bhuñjāmi, santaṃ atthīti vattabbaṃ, asantaṃ natthīti vattabbaṃ, santi te evarūpā ābādhā dukkhaṃ.
Natthi bhante.
Khanto.
Natthi bhante.
Kilāso.
Natthi bhante.
Soso.
Natthi bhante.
Appamādo.
Natthi bhante.
Manusso si.
Āma bhante.
Puriso si.
Āma bhante.
Bhuñjiso si.
Āma bhante.
Anattho si.
Āma bhante.
Na sirānapatto.
Āma bhante.
Anuññāto si mātā bhikkhūhi.
Āma bhante.
Paripuṇṇavīsativassosi.
Āma.
Paripuṇṇante pañcacīvaraṃ.
Āma bhante.
Kiṃ nāmosi?
Ahaṃ bhante nāgo nāma.
Ko?
Ahaṃ bhante nāgo nāma.
Ko nāmo te upajjhāyo?
Upajjhāyo me bhante āyasmā Tissa thero nāma.
Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ nāgo āyasmato Tissassa upasampadāpekkho. Parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ. Nāgo saṅghaṃ upasampadaṃ yācati āyasmatā Tissena upajjhāyena. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho nāgaṃ upasampādeyya. Upasampādeyya āyasmatā ติเสนะอุปชาเยนะเอสายันติ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายังอาโค อายัสมโตติสสะอุปสัมปทาเปโก ปริ สาริสุตโตอันตรายิเกหิตังเวหิปริปุณสะปัจจติวรัง นาโคสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายัสมตาติเสนะอุปชาเยนะสังโฆนาคังอุปสัมปาเตติอายัสมตาติเสนะอุปชาเยนะ ยัสสายัสมโตขมตินาคัสสะอุปสัมปทาอายัสมตาติเสนะอุปชาเยนะโส ตุนาคายัสสะนาขมติโส ภาสยา ทุติยัมปิเอตมตังวัฏามิสุนาตุเมภันเตสังโฆ อายังนาโค อายัสมโตติสสะอุปสัมปทาเวโก ปริสุทโธอันตรายิเกหิตัมเมหิปริปุณณสะปัจจติวรัง นาโคสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายัสมตาติเสนะอุปชาเยนะ สังโฆนาคังอุปสัมปาเตติอายัสมตาติเสนะอุปชาเยนะยัสสายัสมโตขมตินาคัสสะอุปสัมปทาอายัสมตาติเสนะอุปชาเยนะโสตุนัตตายัสสานะขมติ โส ภาสยา อาทิยัมปิเอตมทังวทามิ สุนาตุเมภันเตสังโฆ อายังนาโค อายัสมโตติสสะอุปสัมปทาเวโก ปริสุทโธอันตรายิเกหิตัมเมหิปริปุณณสะปัจจติวรัง นาโคสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายัสมตาติเสนะอุปชาเยนะ สังโฆนาคังอุปสัมปาเตติอายัสมตาติเสนะอุปชาเยนะยัสสายัสมโตขมตินาคัสสะอุปสัมปทาอายัสมตาติเสนะอุปชาเยนะโสตุนัตตายัสสะนะขมติ โส ภาสยา อุปสัมปันโนสังเกนะ นาโค อายัสมตาติเสนะอุป จายเยนะ ธรรมติสังคตาอัสมาตุนหิ เอวเมตังธารยามิ
สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตไว้ว่าเมื่อเสร็จกิจอุปสมบทแล้วให้บอกอนุศาสน์ของนวกะภิกษุอนุศาสน์มี8ประการแบ่งเป็นนิสัย4ข้อแบ่งเป็นอากรณียกิจ4ข้อปัจจัยเครื่องอาศัยของภิกษุปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิตเรียกว่านิสัย ก็และนิสัยทั้ง4ข้อนั้นคือ1เที่ยวบิณฑบาต2นุ่งห่มผ้าบังสุกุล3ปลูกโคนไม้4ฉันยาดองในน้ำมูกน้ำรวม4ข้อนี้เป็นปัจจัยเครื่องอาศัยของภิกษุเป็นปัจจัยเครื่องอาศัยของบรรพชิตและเป็นกิจที่ควรทำส่วนกิจที่ไม่ควรทำเรียกว่าอากรณียกิจก็และอากรณียกิจทั้ง4ข้อนั้นคือ1เสพเมถุน2ลักของเขา3ฆ่าสัตว์4อวดคุณพิเศษที่ไม่มีในตนรวม4ข้อนี้ภิกษุที่บรรพชิตนั้นทำไม่ได้เพราะเป็นเครื่องล่อแหลมอาจจะทำให้ขาดจากความเป็นพระภิกษุได้ต่อไปนี้จะสอนด้วยภาษาพระบาลีซึ่งมีในสังเกตการอธิบายแล้วนั้น สัพพาวะเทวะชายาเมตภาอุปมานังอาจิติตปัง ทิวสภาโคอาจิติตโพ สันติติอาจิติตปัง จัตตารโรนิตยาอาจิติตปาจัตตริกะอาการิยานิติ อิทังสัพพทายาปัจฉิมกิจังภควตาวุตัง จันทานิมยาเตปัจจายนะสตาตถาติคเนนะอนุกาตพังโหติตันเตสักกัจจังโสสัพพัง วิริยาโลปโภชนังนิสายปปัจจา ปัจจยาวจิวังโสกะนิโยวะอาจิเลกลาโภ สังฆปัตตังเทตปัตตังนิมันตนังลาปัตตังโหตติกังปฏิปฏิกัง ปังสุโขรติวารานิสายปปัจจา ตัตเตยาวจิวังโสกะนิโยวะอาจิเลกลาโภ โคมังกปาติกังโคสยังกัมรังสานังพังทัง กรุขมูลเสนาสนังนิสายปปัจจา ตัตเตยาวจิวังโสกะนิโยวะอาจิเลกลาโภ วิหารโรอติโยโภปาสาโตอมิยังสุวาน ภูติมุตเปตจังนิสายปปัจจา ตัตเตยาวจิวังโสก Karaṇīyo, atirekalābho sabbīnavanittaṃ sīlaṃ asupānitaṃ. Upasamanena bhikkhunā methuno dhammo na paṭisevitabbo. Antamaso tiracchānagatāyapi. Yo bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevati, asamaṇo hoti asakkayaputtiyo. Seyyathāpi nāma puriso sīsattino abhabbo tena sarīrapaṇḍanena jīvituṃ. Evameva bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā asamaṇo hoti asakkayaputtiyo. Seyyathāpi nāma puriso sīsattino abhabbo tena sarīrapaṇḍanena jīvituṃ. Evameva bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā asamaṇo hoti asakkayaputtiyo. Tañce yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Upasamanena bhikkhunā adinnaṃ sesaṅkhātaṃ ādātabbaṃ. Antamaso tiṇṇassalākaṃ upādāya. Yo bhikkhu pādaṃ vā pādānaṃ vā tirekapādaṃ vā adinnaṃ sesaṅkhātaṃ ādiyati, asamaṇo hoti asakkayaputtiyo. Seyyathāpi nāma paṇḍuparāso paṇḍanāmavuso abhabbo ariṭṭhakāya. Evameva bhikkhu pādaṃ vā pādānaṃ vā tirekapādaṃ vā adinnaṃ sesaṅkhātaṃ ādiyitvā asamaṇo hoti asakkayaputtiyo. Tañce yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Upasamanena bhikkhunā sañcicca pāṇo jīvitā voropettabbo. Antamaso kuṇḍaṃ kipīṭikaṃ upādāya. Yo bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeti, antamaso kappapāsanaṃ upādāya, asamaṇo hoti asakkayaputtiyo. Seyyathāpi nāma avedhāpi nāma santtikā hoti. Evameva bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropetvā asamaṇo hoti asakkayaputtiyo. Tañce yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ. Upasamanena bhikkhunā uttarimanussadhammo na ullappetabbo. Antamaso suññāgāre abhiramāmīti. Yo bhikkhu pāpiṭṭho icchābhagato asantaṃ abbhutaṃ uttarimanussadhammaṃ ullapati, jhānaṃ vā vimokkhaṃ vā samādhiṃ vā samāpattiṃ vā maggaṃ vā phalaṃ vā, asamaṇo hoti asakkayaputtiyo. Seyyathāpi nāma sālo paṭhaghātino abhabbo bhojanā viharameyya. Evameva bhikkhu pāpiṭṭho icchābhagato asantaṃ abbhutaṃ uttarimanussadhammaṃ ullapetvā asamaṇo hoti asakkayaputtiyo. Tañce yāvajīvaṃ akaraṇīyanti.
นี่พระ นี่พระใหม่
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สัพพะมังคะ
ลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
อ้าว ร้อยให้ได้